สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้หมูกี้ของเรามาอยู่ได้เดือนเศษแล้วครับ อายุของเขาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 3 เดือนได้แล้ว อายุครบ 8 เดือนก็จะเริ่มผสมพันธุ์ได้นะครับ เมื่อเช้ากินข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะกินอาหารว่าง ก็จะเป็นกระถินครับ ตัวผู้ชื่ออูดดี้ อยู่ด้านขวามือนะครับ ตัวจะเล็กกว่า ตัวเมีย ชื่อเชอรี่ ตัวโตกว่านิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกินอาหารว่างกันอยู่เลย เชอรี่ตาหวาน เชอรี่ มาดมๆก็ได้มา เชอรี่ตาหวาน ดมดมดมนะครับไปแล้ว อูดดี้ไม่สนใจอะไรเลยนะ กินอย่างเดียวเลย เชอรี่หิวน้ำหรือเปล่าฮะ จะมากินน้ำเหรอ ไม่กล้ามาเหรอ ไปไหนล่ะน่ะ นู่น อูดดี้กินอย่างเดียวเลย อูดดี้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ